พาแฟนมวยทุกท่านย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับที่เวทีมวยลุมพินีพระรามสี่นะครับศึกวันทรงชัยเงินล้านนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณนักชกมุมแดงคฤหาสน์ ส.สุภาวรรณครับเจ้าของฉายายอดเซียนอัจฉริยะ เจอกับดวงสมพงษ์ปอพงสว่างครับลูกศิษย์ของจ่าตุ๊กกระดูกเหล็กทรงพลพงสว่าง ไฟนั้นชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นะครับ ยอดเซียนจากอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับโดนกวาดล่างล้มลงไปส่วนดวงสมพงษ์จากเชียงยืนมหาสารคามครับ ก็ จังหวัดใกล้เคียงกันครับสารคามขอนแก่นครับ เจอกันที่เวทีมวยลุมพินีนะครับ คฤหาสน์มุมแดงครับรูปร่างเล็ก แต่ว่าจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยม ไอ คิว โอ้โหเรียกว่าจัดจ้านมากๆครับ ส่วนดวงสมพงษ์ก็สดแรงขึ้นมาครับ ช่วงเวลานั้น ขยับเดินเข้าหาครับยกนี้ยกสองนะครับแฟนมวยครับ พาแฟนมวยไปย้อนอดีตกันอีกหนึ่งครั้งครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง โอ้โหดูครับแฟนมวยในเวทีแน่นขนาดครับศอกของคฤหาสน์ จัดจ้านเหลือเกินครับอาวุธหลากหลายครับชกกับใครก็เสียเปรียบคู่ชกตลอดในเรื่องของสรีระรูปร่าง แต่ได้เรื่องของอาวุธมวยมาทดแทนครับ ความจัดจ้านหลักเหลี่ยมสมองมวยครับ แข้งขวาของดวงสมพงษ์ต้องอัดต้องชนแล้วครับ ได้เปรียบรูปร่างโอ้โหโดนแข้งซ้ายของคฤหาสน์ขวามาอีกทีหนึ่งครับ อืมเตะได้สองแข้งยืนได้สองกาดครับ คฤหาสน์ ดูครับยืนมวยนิ่งมากครับ ไม่มีลูกตกใจครับรอถีบรอโต้ แล้วก็มีศอกครับที่เป็นอาวุธเด็ด แข้งขวาของดวงสมพงษ์ยังไม่เข้าครับติดบัง ดูครับพยายามที่จะอาศัยความสดความใหญ่บดเข้าไปแล้วครับ ต่อยกับคฤหาสน์ต้องถึงตัวครับแหมถ้าช้านี่ เดี๋ยวเข้าล่องแข้งครับ พยายามจะเน้นที่หมัดเสริมหมัดมา ช่วยครับทางด้านดวงสมพงษ์แข้งขวาติดบัง ศอกครับ ยังไม่เข้าครับดูครับ คฤหาสน์นี่ทำเหมือนง่ายเลยครับดูครับมี ลูกจุกจิกครับ แข้งซ้ายแหมยกขึ้นสูงเลยครับเกือบเหมือนกันครับคฤหาสน์ ยังหาจังหวะเข้าทำอยู่ครับดวงสมพงษ์ แต่ว่า ยังไม่ชัดเท่าไหร่ครับ คฤหาสน์ฉากออกข้างแข้งซ้ายติดบังครับ ระยะประชิดนี่คฤหาสน์มีศอกที่อันตรายมากนะครับ ก็เดี๋ยวดูครับว่าเกมคู่นี้จะจบลงยังไงครับ หมดยกที่สองนะครับ ค่ายมวยปอพงสว่างยุคนั้นนี่โอ้โหเรียกว่าโด่งดังมากๆครับลูกศิษย์ของจ่าตุมีมวยดังมวยเงินแสนเต็มค่ายไปหมดแล้วครับ หนึ่งในนั้นก็คือดวงสมพงษ์คนนี้ครับบรรยากาศแฟนมวยในเวทีโอ้โหดูครับ เชื่อว่าแฟนมวยดูคลิปนี้แล้วนี่ต้องคิดถึงวันเก่าๆครับวันที่วงการมวยนี่รุ่งโรจน์สุดๆนะครับ เมื่อประมาณสามสิบกว่าปีที่แล้วครับ ยกที่สามครับ เร่งเกมแล้วครับดวงสมพงษ์หลุดแล้วโดนเลยครับ คฤหาสน์นี่มวยจังหวะสองอยู่แล้วฮะ ชอบชกกับมวย ที่เดินเข้าหาครับ ดูครับ อยู่ข้างเชือกรอดักรอโต้ครับคฤหาสน์ดูความสวยงามของการออกอาวุธ ของยอดเซียนครับ แข้งซ้าย จังหวะวงในครับดูใครตีใครครับตีไม่ได้ครับดวงสมพงษ์ อืมโดนไล่แขนโดนขวางเอาไว้ครับนี่ครับคฤหาสน์ ตัวเล็กก็จริงครับแต่ว่าแก ชกด้วย มันสมองครับ ก็ตีไม่ถนัดนะครับดูครับ จับได้ก็จริงครับดวงสมพงษ์แต่ตีไม่ได้ครับ โดนรูปแบบนี้ก็ พยายามจะหักมาเสียบแต่ก็ไม่ถนัด ไม่ได้ครับ อืม ยังไงดีครับอ่ะเสียบเข่าครับ ล็อกเอาไว้ พยายามที่จะ ขึงเอาไว้ครับไม่ยอมให้ดวงสมพงษ์ขึ้นคอแล้วก็ตีได้ถนัดอ่ะแข้งซ้าย ต่อยหมัดครับดวงสมพงษ์ จังหวะล็อก จับได้แต่ตีไม่ถนัดนะครับดูครับ คฤหาสน์แกกันเอาไว้เกะกะไปหมด เร่งเกมครับดวงสมพงษ์ ก็ต้องเร่งแล้วครับช้าไม่ได้ครับยกนี้ยกสามแล้วนะครับ ถ้าช้านี่มีสิทธิ์โดนเตะรอบเป้าได้เลยครับ เข้าวงในนี่ก็โดนไล่แขน ดูลูกล็อกลูกจับวิธีการล็อกของคฤหาสน์ครับล็อกแล้วหมุนออกข้างแล้วฟันศอกครับโอ้โห ดูครับศอกเดียวจบข่าวเลยครับ โอ้โหดูครับพยายามเหมือนกับกำลังหาจังหวะอยู่แล้วครับคฤหาสน์ โอ้โหดั้งจมูกหักเลยครับเลือดโอ้โหดูครับ โอ้ศอกเดียวเด็ดขาดเหลือเกินครับยอดเซียนคฤหาสน์ ส.สุภาวรรณเดี๋ยวดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า จังหวะฟันนี่ยังไงครับโอ้โหดูครับเด็ดขาดเหลือเกินครับศอกนี้ อ่ะดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งครับ จังหวะกำลังจับตีเพลินๆเลยนะครับดวงสมพงษ์ จับตีเพลินไปหน่อยไม่ทันระวังครับคฤหาสน์นี่หาจังหวะนานเลยครับ โชะเดียวครับ โชะเดียวเก็บฉากเลยครับ อ่ะเดี๋ยวดูฮะอีกรอบหนึ่งภาพช้าครับ ดักแทงก่อนครับเข่าซ้าย ดวงสมพงษ์พยายามจะคว้าครับ จังหวะนี้คฤหาสน์ครับดูครับ ก็หาจังหวะหาช่องอยู่นานแล้วครับ ก่อนที่จะได้จังหวะสับศอกนี้ครับเดี๋ยวดูครับ จังหวะล็อกแล้วหมุนออกข้าง ดวงสมพงษ์ก็ พยายามจะแก้ครับแต่ว่าไม่ทันระวังศอกของคฤหาสน์นะครับดูครับ นี่แหละครับโอ้โห ดูครับ เด็ดขาดเหลือเกินครับศอกเดียวไม่เหลียวแลครับคฤหาสน์ ส.สุภาวรรณเอาชนะน็อกดวงสมพงษ์ป.พงษ์สว่างในยกที่สาม